เราก็เลยเป็นเลือดนะคะ เป็นเลือดเป็นแผลซิบๆ แล้วเราก็เจ็บมันเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าแมวอ่ะมันฉีดบาดทะยักหรือเปล่านะคะ ก็กลัวเหมือนกัน <laughs> ใกล้เกลือกินด่างค่ะ ไม่ค่อยเจอกันนะคะ ก็มี ก็มีหลายครั้งนะคะ กับเจ๊หง เจ๊หงก็บอกว่า เนี่ยวันที่หนึ่งวันที่สองของทุกเดือนเนี่ย มันมีตลาดนัดคนเดิน ให้ข้ามเรือมานะคะ ข้ามเรือข้ามฝั่งมาปากน้ำมาหาเจ๊หง มายก็ไม่ มายก็ไม่อยากรับปากนะคะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ย มายอยู่พระสมุทรเจดีย์เวลามายจะไปซื้อของเนี่ย จะไม่ค่อยข้ามฝั่งไปปากน้ำนะคะ จะไปทางโซนในกรุงเทพมากกว่า อย่างบางปะกอก อย่างแถวพระรามสาม พระรามสอง คือจะไปโซนนั้นมากกว่า แล้วแถวบ้านมายเนี่ย มันอยู่ เอ่อ พระสมุทรเจดีย์อยู่ใกล้กับแหลมฟ้าผ่านะคะ เคยได้ยิน เคยได้ยิน เอ่อ แหลมฟ้าผ่าไหมคุณแพ้ใจ แถวนั้นมันจะมีอาหารทะเลนะคะ มาขึ้นเยอะเลย เพราะว่าชาวบ้านแถบแหลมฟ้าผ่าเนี่ย เขามีอาชีพในการทำประมงนะคะ แล้วก็จะมีแพเล็กๆ มีเรือลำเล็กๆออกหาปลานะคะ ก็จะได้ทั้งหอยแมงภู่มา หอยแครง มีทั้งปลา มีทั้งปลาหมึก มีทั้งกุ้งมานะคะ เพราะฉะนั้นมายก็เลยไม่จำเป็นต้องข้ามไปฝั่งปากน้ำไปซื้อแถวนั้นนะคะ ซื้อแถวบ้านมายก็ได้ของสดของถูกเหมือนกัน เลยไม่ค่อยมีโอกาสไปหาเจ๊หงฝั่งนั้นนะคะ ไม่ เรียกว่าไม่ค่อยมีหรอก ไม่มีเลยแหละ ไม่ได้ไปหาแกเลยนะคะ แหลมฟ้าผ่า คุณแพ้ใจเข้าในอินเทอร์เน็ตนะคะ เข้าไป search ดูคำว่าตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอพระสมุทรเจดีย์นะคะ หรือเข้าไปพิมพ์คำว่าวัดแหลมก็ได้ วัดแหลมพระสมุทรเจดีย์นะคะ ก็จะขึ้นมาหมดเลยนะคะ ขึ้นมาหมด บ้านไม้ก็จะอยู่ซอยหมอบางนะคะ อยู่ใกล้ๆกับซอยวัดแหลมนะคะ แพง แพงค่ะ แพง นี่คืออีก อีกเหตุผลหนึ่งที่มายไม่ค่อยข้ามไปซื้อของสดแถวฝั่งนั้นนะคะ ฝั่งบ้านมายนี่ของถูกกว่านะคะ แม่คงแม่ค้าเวลาซื้อของมาทำกับข้าวขายอาหาร อาหารถุงอย่างเงี้ย อาหารถุง อาหารเป็นอาหารตักถุงละ สามสิบสี่สิบ อย่างเงี้ย หรือว่าเป็นพวกพ่อค้าแม่ขายที่ขายอาหารตามสั่งอ่ะ เขาจะไปจ่ายของแถวตลาดพระสมุทรเจดีย์ ไปจ่ายของแถวตลาดท่าน้ำพระประแดงอย่างเงี้ย เขาก็ได้ของถูกของสดเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องข้ามไปฝั่งปากน้ำนะคะ มีหลายคนเหมือนกันบ่นนะคะ บ่นบอกว่าตลาดปากน้ำของแพงนะคะ ขอบคุณคุณตีปุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณคุณตีปูน ขอบคุณคุณแพ้ใจนะคะ ขอบคุณคุณพรสิรินะคะ ขอบคุณคุณปิยดานะคะ ขอบคุณคุณรัตนาพร ขอบคุณคุณต้อมสกลนะคะ ขอบคุณคุณมนัสค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ ที่แวะมาให้กำลังใจกันก่อนนอนนะคะ อ๋อเหรอคะ ไม่สดด้วยเหรอ อุ๊ย อย่างนี้ก็ไม่ใช่แล้วล่ะเนาะ ทั้งๆที่ปากน้ำนี่เป็นแหล่งนะคะ แต่แถวปากน้ำมีหลายตลาดนะ มีตลาดหลายตลาดอยู่ใกล้ๆกันหมดเลย สามสี่ ตลาดนู่น